แผ่นดินไหวเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของพื้นโลก ระดับความสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวมีหน่วยวัดที่เรียกว่าริกเตอร์ โดยแรงสั่นสะเทือนนี้ก่อให้เกิดความเสียหายได้ทั้งชีวิตและทรัพย์สินครับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงที่สุดของประเทศไทยที่มีบันทึกไว้ คือแผ่นดินไหวขนาดแรงสั่นสะเทือน 6.4 ริกเตอร์ ในปี พ.ศ. 2557 จุดศูนย์กลางที่จังหวัดเชียงราย ส่งผลให้อาคารบ้านเรือน รวมถึงสิ่งปลูกสร้างได้รับความเสียหายจำนวนมาก หากท่านอาศัยบริเวณที่มีความเสี่ยงต่อภัยแผ่นดินไหว ควรต้องเตรียมพร้อมรับมือ และปฏิบัติตนตามแผนฉุกเฉินอย่างเคร่งครัด หมั่นฝึกซ้อมการอพยพ ติดตามข่าวเรื่องแผ่นดินไหว และการแจ้งเตือนได้จากกรมอุตุนิยมวิทยา ทั้งทางออนไลน์และช่องทางวิทยุ และควรเตรียมถุงยังชีพฉุกเฉิน ซึ่งประกอบด้วย เครื่องอุปโภคบริโภค อาหารแห้ง อาหารกระป๋อง น้ำดื่มบรรจุขวดที่สามารถใช้ได้อย่างน้อย 3-4 วันครับ ของใช้ที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตในระยะแรก เช่น ไฟฉายพร้อมถ่านแบบกันน้ำ นกหวีด ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น ถุงพลาสติก สบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เสื้อผ้า แผ่นอนามัย ผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่ กระดาษชำระ เป็นต้น สิ่งที่ต้องจำตามหลักสั้นๆก็คือ หมอบ กำบัง และรอ drop cover and hold on หากท่านอยู่ในบ้าน พยายามหลบอยู่ใต้โต๊ะ นั่งเก็บคองอเข่า ใช้มือจับขาโต๊ะให้แน่น อย่าเคลื่อนที่ไปไหนครับ ใส่รองเท้าเพื่อป้องกันการเหยียบโดนสิ่งของที่ตกลงมาบนพื้น เปิดประตูบ้านไว้ หากสถานการณ์เริ่มไม่ปลอดภัย จะได้ออกมาได้ทันที หากเป็นไปได้ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า และถังแก๊สเพื่อป้องกันอัคคีภัย หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้เฟอร์นิเจอร์สูง เช่น ตู้หนังสือ ตู้เสื้อผ้า หรือตู้เย็น เพราะอาจล้มทับเราได้ ยืนให้ห่างจากบานหน้าต่าง กระจก กำแพงบ้าน หากท่านอยู่ภายนอกอาคาร ให้อยู่ในที่โล่ง หลีกเลี่ยงบริเวณอาคารเก่า เสาไฟฟ้า ต้นไม้ และป้ายโฆษณา หากกำลังขับรถอยู่ ให้จอดรถในที่ปลอดภัย หรือที่โล่งทันทีครับ และควรดึงเบรกมือเอาไว้ กรณีอยู่ใกล้ทะเลแล้วเกิดแผ่นดินไหว ให้รีบขึ้นที่สูงทันที เพราะมีความเสี่ยงจะเกิดคลื่นสึนามิได้ หากท่านอยู่บนตึกสูง ควรอยู่ในอาคารจนแผ่นดินไหวหยุด อย่ารีบวิ่งออกมาจากตึกหรืออาคาร เพราะสิ่งของภายในตึกอาจตกหล่นใส่ได้ และเมื่อแผ่นดินไหวยุติลง ควรรีบออกจากอาคารไปยังที่โล่ง โดยใช้บันไดหนีไฟ และงดการใช้ลิฟต์ทุกกรณีครับ การบาดเจ็บส่วนใหญ่มักเป็นการบาดเจ็บจากการถูกกระแทก โดยสิ่งของที่ตกลงมาโดนร่างกายขณะเกิดแผ่นดินไหว ดังนั้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหว เราควรตั้งสติ หยุดอยู่กับที่ในบริเวณที่ปลอดภัย และไม่วิ่งหนีไปมาครับ